สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่นะคะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าวัดใหญ่ ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำน่าน ด้านทิศตะวันออกค่ะ ตรงกันข้ามกับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ก็เป็นที่รู้จักกันในฐานะสถานที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทยค่ะ วัดนี้นะคะเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยค่ะ มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม แล้วก็ประติมากรรมที่งดงามยิ่ง ถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลกค่ะ สถานที่ตั้งของวัดนะคะ อยู่ที่ถนนพุทธบูชา ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงกล่าวถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารไว้ว่า เป็นวัดใหญ่และเป็นวัดที่สำคัญกว่าวัดอื่นในเมืองพิษณุโลก มีพระมหาธาตุอยู่กลาง เห็นจะสร้างตั้งแต่สุโขทัยเป็นราชธานี หากแต่ซ่อมแซมมาแล้วหลายครั้งหลายสมัย